นี่ลูกสูบนิกเกิลเนี่ยแท้ เนี่ย ตัวเนี้ย แสนหกแสนเจ็ดนะอ่ะผมขายแปดหมื่นห้าแท้ นะครับ แท้งสามร้อยเหรอครับเริ่มหน้าหลังเก้าหมื่นครับ มาเลือกได้เลยแต่พวกสิบแปด แซด สิบเจ็ด แซด เนี่ยซื้อร้านไหนก็ได้ บานเบอร์แท้ปลอมมั่วตัวเหลงโคตรเก่า นะครับ ปักตะกร้าคิดเท่าไหร่ โถพ่อ <laughs> นะครับ เอ็นเลสใส่ บี วาย ดี Sealion เซเว่น เอ็นเลสใส่ Sealion เซเว่น หน้าหลังผมขาย สามแสนเจ็ด ครับ สามแสนเจ็ด ครับสั่งได้เลยครับ อ่ะเนี่ยชุดนี้เลย สามแสนเจ็ด ใส่ บี วาย ดี Sealion รับไหมครับ คุณ คุณอะไรอ่ะคุณนายหัวสนนี่ตัวนี้เลย
ถ่ายรูป
สามแสนเจ็ด ครับ เดี๋ยวผมสั่งทำขา บี วาย ดี Sealion เซเว่น ให้ ซี สี่สาม จูนตดไม่เป็นไรบนรถมันตดอยู่แล้วเดิมๆนะครับหรือจะเอาตัว monoblock ครับ
พี่
เอ แอล เอส ใส่ บี วาย ดี Sealion เอา เอ แอล เอส ไหมครับ monoblock ก็มีนะ
พี่ไปถ่าย แทงปะ
ใช่
เดี๋ยวรอให้
ใช่กำลังไปใช่ไหม
ก่อนมันจะมืดเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่มืดหรอก เดี๋ยวไปแล้ว นะครับ สนใจทักบ้านเขียวได้เลยนะ บ้านเขียวตรงนี้นะแผ่นปิดใต้ท้องอ่าสามพันเก้าครับ เอฟ เค จูนตดได้ครับ เดี๋ยวผมขอนั่งหน่อยได้ไหมอ๋อล้อล้อลืม ไหนเลนโซ่มึงเอาแขวนไว้ข้างไหนวะเนี่ย เลนโซ่มาใหม่เนี่ยมึงเอาวางไว้ไหนวะ กูไม่เห็นเลย สั่งมาแล้วโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยชุดไปไหนหมดเนี่ย ไปไหนหมดเนี่ย ปั๊มเทสลาตัวไหนครับเทสลาตัวไหนครับคุณแมป นี่ไปดูใน TikTok มาแล้วเนี่ยมาถามปั๊มเทสลาใส่ไปดูใน TikTok มา เอาปั๊มเทสลาตัวไหนครับคุณแมปครับ คุณแมปเอาปั๊มเทสลาตัวไหนครับ ไปดู TikTok ช่องไหนมาครับบอกผมได้เลยไปดูที่ไหนมาครับ พิมพ์เลยนะขอพิมพ์เลยนะเวลาที่ผมถามเนี่ยช่วยกรุณาพิมพ์ตอบเร็วๆหน่อย อ่าคุณแมปโมเดล Y ไม่ไม่ที่ไปดูมาเนี่ยมันเป็น Y ตัวไหน คือตอนนี้ใน TikTok เนี่ยมันมั่วมากนะคุณแมปเอางี้คุณไปดูมาเนี่ย เป็นตัวไหนแล้วราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะได้บอกราคามาผมรู้เลยว่ามันเป็นเป็นของรถรุ่นไหน สนใจตัวไหนมาไปดูช่องไหนมาครับพิมพ์พิมพ์พิมพ์ได้เลยครับผมเพราะว่าตอนนี้ไอเบรกเทสลาที่ขายกันเนี่ยมันมีเบรกหลุด คิว ซี ด้วยมีเบรกตัวห่วยด้วยนะครับระวังหน่อย นะครับโอ้รถซิ่งเพียบเลยทักบ้านเขียวเลยเดี๋ยวผมให้ลูกน้องดูแล อ้าวแล้วไม่ไม่อันนี้คือเอาใส่โมเดล Y หรือว่าอันไหนคุณแมปจะเอาเบรกเทสลาใส่รถรุ่นอื่นหรือเอาเบรกตัวอื่นใส่เทสลาโมเดล Y เอออันนี้ผมก็เลยงง คือจะเอาเอาใส่ เอฟ เค เอาแล้วไปเอามาจากไหนไรโมเดล Y เลยเนี่ย นี่อย่างนี้ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ คุณแมปอ่ะงี้คุณแมปตั้งงบไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมแนะนำให้ดีกว่า ตั้งงบไปเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอคุยคุณแมปนิดนึงจะได้แบบเคลียร์เคลียร์ไปทีละคนอ่ะคุณแมป คุณแมป ตั้งงบไว้เท่าไหร่ที่จะใส่ เอฟ เค ไม่งั้นเดี๋ยวงง งบสี่สิบใบเทาอ่ะฟังผมนะ ตัดทิ้งไปเลยไอเบรกโมเดล Y กะโหลกกะลาตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเลยนะฟังผมงบ สี่หมื่น นะ ผมแนะนำ เอ พี เก้าศูนย์สี่ศูนย์ หก pot งาน โอ อี ของใหม่แกะกล่อง สามหมื่นหกพัน อันนี้คือรุ่นยอดฮิต ทุกคันที่ใส่จากผมไป happy หมดของดีจริงอ่ะผมการันตีถ้ามีงบ สี่หมื่น ให้จบที่ เอ พี เก้าศูนย์สี่ศูนย์ นะครับทักบ้านเขียวหรือเพิ่มเงิน นะครับใส่ตัวนี้เบรกแท้ ไม่ต้องไปเอาเบรกเทสลาตัวห่วยอะไรมาใส่ของใหม่แกะกล่องแท้ตรงรุ่น Civic อ่ะเดี๋ยวผมเอากล้องหลังให้ดูชัดๆนี่ นี่ หก pot ของใหม่ทั้งหมด มีรับประกันแล้วเป็นของใหม่ไม่ต้องบิ้วไม่ต้อง custom ไม่ต้องหาเหวอะไรของใหม่ ราคาเนี่ยอยู่ห้าหมื่น ในนี้นะเอาในนี้นะในไลฟ์นะสี่ห้า อ่ะ สี่ห้า จบ ของใหม่แกะกล่อง ดีกว่าไหมเติมอีกหน่อยหรือหรือหรือ ตัวนี้ นี่ เขาเรียกว่า Tesla ของแท้นะครับอันนี้คือ Tesla Model S Performance Tesla Model S Performance รถที่เขาอยู่เนี่ยก็คือรถที่มีแรงม้าถึงเจ็ดร้อยแรงม้าแรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตรเพราะนั้นอยู่ใน Civic เราเนี่ยเบรกทีปีกนกแทบขาด อ่ะผมแนะนำตัวนี้ เพิ่มอีกหน่อย ผมขอนะ ผมขอเอาง่ายๆเอาราคาในไลฟ์ สี่หมื่นห้าพัน อ่ะในไลฟ์ I love TikTok อ่ะ นี่สี่หมื่นห้าพันคุณดูปั๊มดิใหญ่กว่าหัวผมอีกอะ เนี่ยใส่ล้อสิบแปดได้ อ่ะ เอฟ เค แนะนำแบบนี้นะครับถ้ามีงบ สี่หมื่น หนึ่ง เอ พี เก้าศูนย์สี่ศูนย์ สามหมื่นหกพัน ของใหม่งาน โอ อี การันตีเหมือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสอง Model S Performance นะครับนี่ นี่ โคตรโหดอ่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้ววะ สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหมหรือ สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะสี่หมื่นห้า โอเคปะ กับตัวนี้ของแท้ ของใหม่แกะกล่อง ไม่มีติดไม่มีติดล้อด้วย สี่หมื่นห้า อ่ะ เนี่ยในไลฟ์นะใครสนใจใครดูอยู่เวลาที่ผมบอกราคาในไลฟ์เนี่ยจะใส่รถตู้ใส่รถอะไรก็ตามแต่ นี่ข้างบนเนี่ยบ้านเขียวคุณทักมาเลย บอกว่าน้าบอกราคาในไลฟ์ เนี่ย จัดเลย เบรกเทพที่สุดในร้านตอนนี้เหรอครับที่อยู่ในร้านตอนนี้เหรอคุณลิน ที่มีอยู่ในร้านตอนนี้ถ้าเอาแพงใช่ไหมอ่ะตัวนี้ก็ได้เนี่ยของอ่ะนี่ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ แต่เทพกว่านี้กำลังจะมาค่ำๆอ่ะตัวนี้อ่ะของแท้อันนี้แท้ห้าง อ่ะดูนะ อันนี้แท้ห้างนะครับ เอาแพงนะคุณลินอ่ะตัวนี้แท้ห้างครับ Membo จี ที อ่ะอันนี้ Membo จี ที แท้นะครับอันนี้แท้ห้างนะ ไม่ใช่ โอ อี อันนี้คือแท้ห้าง นะครับ ตัวนี้แสนต้นๆนะครับอ่านี่คือแท้ ที่แท้ห้างนะครับ Official นะครับ นะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้อ่ะตัวนี้แท้ monoblock นี่ตัวนี้สองแสนสี่ อ่ะตัวนี้สองแสนสี่นะครับ ครบชุดครับนี่ครบชุดเวลามันมามันมาครบชุดแบบนี้ อ่ะตัวนี้สองแสนสี่ นะครับคุณลิน อันนี้สองแสนสี่ นะครับ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้นี่แท้ อ่ะเป็นไงครับตัวนี้ชุดนี้สามแสนกว่าหน้าหลังรวมเบรกมือไฟฟ้า นะครับ เอาแพงกว่านี้อีกไหม คุณลินเอาแพงกว่านี้ไหมครับพวกเราเอาแพงกว่านี้ไหมครับพิมพ์บอกผมหน่อย โอ้โห เอาแพงกว่านี้อีกไหม ส่ง กำลังใจให้หน่อย ส่งกำลังใจให้ผมบ้างดิกุลงกุลาอะไรก็ก็แก๊กแก๊กเป้าหมายด้านบนเนี่ยกระทงกระทงอะไรเนี่ยส่งให้กันบ้าง นะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจหน่อย อ่ะเป็นกำลังใจหน่อยอ่าแพงกว่านั้นเหรออ่ะนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้ตัวนี้ห้าแสน อ่ะตัวนี้ห้าแสนอ่ะ นี่ครับห้าแสน อ่ะตัวนี้ห้าแสนใส่เบรกเข้ามาได้เลยครับ โอ้ยสิบแปดแซดโอ้ยพอเฮ้อะอ่ะตัวนี้ นี่เป็นไง ห้าแสนชุดนี้ นะครับ อ่ะตัวนี้ ห้าแสนขึ้นไปนะครับ ห้าแสนขึ้นไป ห้าแสนขึ้นไป นะครับ เป็นเซรามิกสิบ pot นะครับ แต่ผมขายถูกกว่าร้านอื่นนะพอกันนะ ใส่พวกคาเยนใส่อะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยปั๊มแบบนี้ถ้าเป็นจานเหล็กเนี่ยเริ่มต้นแค่ สองแสนห้าหมื่น นะ มันไล่ขึ้นไปตามอุปกรณ์รอบข้างนะครับ เอ พี Racing ตัวเทพเหรอ เอาตัวนี้ของแท้ นะครับนี่ นี่อ่ะ นี่ตัวนี้ ห้าพัน โปรลูกสูบแมกนีเซียม ตัวนี้ก็ถือว่าท็อปสำหรับ เอ พี นะครับ ถือว่าท็อปเพราะว่าน้ำหนักเบาลูกสูบน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ผมขาย แปดหมื่นห้าพัน จากราคาโปรจากแสนกว่านะ พวกน้องๆผมใส่ท่อ AZC ทุกคันขอบคุณมากครับ เอเลขขอบสิบห้ามีครับสั่งได้เลยครับ ซิตี้พันใส่ล้อขอบสิบหกหรือสิบเจ็ดอืม สิบหกดีกว่าแล้วแต่ชอบเลย เบรกแบบนี้มีสีน้ำตาลเข้มมีครับสั่งได้เลยคุณสองเนี่ยถ้าเป็นงาน custom งาน โอ อี สั่งสีได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นพวกนี้สั่งสีได้ทุกอย่างเอเลขขอบสิบห้าทักบ้านเขียวเลยครับมีครับ มีครับ นะ น้ำยังไม่ลดเลยดูดินี่ รีวิวเบรกต่อเอาไหนกันแต่ตอนนี้ที่ขายดีมากๆคือตัวนี้ นี่เมมโบแท้ของใหม่แกะกล่อง สี่หมื่นเก้าพัน นี่คือดีมากๆ จานตัวนี้ไหมครับที่เคยมีดราม่าว่าแพง คนที่บอกว่าเบรกเซรามิกแพงคือไอ้พวกควายครับผมพูดเลยไอ้พวกควายทั้งหลาย นะครับรู้ไหมว่าเบรกเซรามิกเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยนอกจากไอ้ที่แบบเบรกดีเบรกอะไรแล้วข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมไม่ดูเดี๋ยวผมพาไปดูรอแป๊บหนึ่ง สี่เก้าเมมโบแท้ตรงรุ่นครับ เอ พี แดงครบชุดใส่รถอะไรจ๊ะ สี่สิบเทาสี่สิบเทาก็แค่สี่หมื่นเอง จัดทรงงบสี่หมื่นได้ปั๊มไหมครับมันจะได้ได้ยังไงวะ เบรก เอ พี ใส่ จี เค สองหมื่นสามพันห้าร้อย ครับไม่ใช่ไอ้ตรงนั้นมันเป็นเรื่องของที่รู้กันอยู่แล้ว อ่ะ ดูดิ ยังท่วมอยู่เลย สี่เก้าสี่ pot ใหญ่ครับ สองเก้าหกเซรามิกครับสองเก้าหกผมเป็นเซรามิกครับ เป็นเซรามิกครับ เป็นเซรามิกครับ ท่วมดิ เอช แอล วี งบน้อย สามหมื่นหกพัน ครับ ครับที่เวกัสอะไรถูกไหมไม่ค่อยถูกเพราะไม่มีอะไรขายไอ้ไอ้บ้า ไอ้ควายเอ้ย เอฟ ซี สตาร์ปรับเกียว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ มีคลิปรีวิวไหมครับโอ้โหคุณโบนัส ผมไม่ถนัดทำคลิปผมขายไปเป็นโอ้โห ยี่สิบสามสิบคันแล้วครับ เบรกดีมากๆครับผมการันตีไม่ต้องดูคลิปหรอก เข้าใจป่ะช่องอื่นทำคลิปเยอะแยะโอ้โหอวดภูมิมากมายขี้เกียจทำ คือเชื่อผมคือเชื่อผมเลยครับไม่ต้องมาทำดูคงดูคลิปหรอก เอ พี Radical ใช่ไหมคุณเกมเจ็ดเจ็ดเจ็ดหน้าหลังแสนแปดครับ เบิกห้างสี่แสนนะครับชุดนั้นน่ะ นะครับ นะครับงาน custom ขอสิบห้าคุณจะไป custom ทำไมอ่ะในเมื่อของใหม่แม่งแค่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย เบรกถูกแล้วดีก็บอก สามหมื่นหกพัน ไง เอ พี เก้าศูนย์สี่ศูนย์ไง Brembo จี เค แท้ สี่หมื่นห้าพัน ปลอม สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เอฟ ซี อาร์ เอส แม็กเดิม turn ได้ครับ นะครับ ไม่ต้องไปดูหรอกรีวงรีวิวอะไรอ่ะผมบอกว่าดีคือดีคุณเชื่อผมดิ การซื้อเบรกอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าอะไรดีไม่ดีคุณต้องดูร้านที่น่าเชื่อถือแค่นั้นเอง นะครับ คู่หน้าครับหน้าหลัง สามหมื่นหกพัน จานยังไม่ได้เลยคุณพี่ เอ พี สีแดงครบชุดใส่มาละสามเอา เก้าศูนย์สี่ศูนย์ สามหมื่นหกพัน ครับคุณลิน สามหมื่นหกพัน ครับ อาเบรกเซรามิกนี่เดี๋ยวผมบอกให้ว่าที่มันบอกแพงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้นี่รถผมให้ดูรถผมนะ คาลิเปอร์แล้วไอ้แนนมันมันยุ่งมากเลยเหรอ กูไลฟ์มาจะชั่วโมงแล้วไม่มันมาช่วยตอบเลยมันยุ่งมากเลยเหรอ มึงไม่ด่ามันหน่อยดิมันทำอะไรว่ามันยุ่งมากเลยเหรอชีวิตมันอะ มึงด่ามันหน่อยดิ มันยุ่งมากเลยเหรอ น้าแจ่มเบรก เอ พี เป็นแบรนด์ของไทยเหรอครับมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี้ นี่รถผมนะ อ่ะคุณดูจานเบรก นี่คือเบรกเซรามิก
ไอแนนทำบินแบตครับพี่
คุณดูผ้าเบรก นี่คุณดูนี่ คุณดูผ้าเบรก นี่ อ่ะนี่รถผม คุณเชื่อไหมว่ารถผมอะ ใช้มากี่โลแล้วรู้ป่ะ รถคันนี้เจ็ดร้อยแรงม้า นะครับแรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร ย้ำนะเจ็ดร้อยแรงม้านะ ใช้มา เจ็ดหมื่น โล คุณเห็นเบรกป่ะ เบรกยังไม่หมดเลยอะ เนี่ยครับคือข้อดีของเบรกเซรามิกอีกหนึ่งอย่างที่คนไม่รู้ นี่คืออีกหนึ่งอย่างข้อดีคือ คนไม่รู้ก็คือมันโคตรทน เจ็ดหมื่นโลอ่ะ เบรกยังไม่หมดล่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งของเบรกคาร์บอนเซรามิกที่คนไม่รู้ครับ ใช่ครับการสึกหรอต่ำมาก คือระยะการใช้งานมันเอาเบรกซิ่งๆเนี่ยบางทีสองสามหมื่นโลหมดแล้ว ฝุ่นนี่น้อยมากครับ เจ็ดหมื่นโลเบรกไม่หมดอ่ะ คิดว่าแม่งโหดปะล่ะ เออ บี วาย ดี Dolphin เบรกชุดไหนโอ้เพียบเลยครับ เข้ามาที่ผมมาดีทุกอย่างเข้ามาเหอะ Dolphin เนี่ยเอางี้ทักบ้านเขียวมาก็ได้ผมส่งรูปไปดูว่า Dolphin ที่นี่ใส่เบรกอะไรกันบ้าง นะครับ เราพยายามบางทีเนี่ยผมตอบในนี้เนี่ย มันไม่ทันนะครับ เราก็ทักบ้านเขียวมานะครับ ผมจะส่งข้อมูลไปให้นะครับ เวลไฟล้อสิบแปดจานเบรกเท่าไหร่ครับล้อสิบแปดจานเบรกก็ได้สามห้าห้านะครับ นะครับ นะครับ ต้องบอกเลยว่ามัน มันทนมากๆ นี่คือข้อดีของเบรกเซรามิก นะครับ แต่ผมอะคืองานมันเยอะ ผมก็เลยไม่ค่อยมีการทำคลิป